ต่อจากเมื่อกี้นะครับ เป็นที่หนึ่งไม่ไหวขอเป็นแค่ที่สอง อ่ะ ประมาณนี้นะ อ๋อ เท้าหนีบกัน Not the way. ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าไม่เอาฉันอัปเกรดแล้วฮ่าฮ่า ได้เวลาแก้แค้นแล้ว โอเค ขออนุญาตนะครับ วางไว้ตรงไหนดีอ่ะ เออตรงนี้ได้เนาะ โอเค